ครับก็ถือว่าเรียบร้อยอะ แก้ไขปรับปรุง ข้อบกพร่องและปัญหาต่างๆได้เรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นท่อลมอะผมใช้ ท่อแป๊บประปาที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมจะเก็บของที่มีอยู่นะมาใช้ เพื่อจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะส่วนการที่จะทำขายหรืออะไรก็ว่ากันไปก็หาวัสดุ ใหม่ๆดีๆมาทำให้ลูกค้า <coughs> แต่สำหรับตัวนี้ทำใช้เองก็วัสดุดีนะครับอย่างแป๊บนี้ก็หนาเพียงแต่ว่าอาจจะไม่สวยงามเหมือนกันทุกชิ้นอันนี้ผมก็วัด ผมเอารูระยะห่าง ประมาณหนึ่งเซนก็ใช้กระดาษพันรอบแล้วก็วัด หนึ่งเซนหนึ่งเซนแล้วก็เจาะรูเจาะรูข้างล่างเจาะเฉียงลงข้างบนเจาะเฉียงขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวจะมีฝักบัว ผมเรียกว่าฝักบัวแล้วกันอยู่ข้างบน ปลายของท่อลมอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้เป่าลมได้กว้างขึ้น ส่วนจะ แรงดีแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามกันครับ สำหรับท่อหกหุนเนี่ยวัดแล้วได้แปดรูนะครับ รอบ เท่ากับ แปดเซนโดยประมาณ ด้านนี้ด้านล่างจะเป็นเกลียวหมุนเข้ากับ ตัวท่อเอ่อตัว ห้องต้ม ห้องเผาไหม้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรูด้านบน ด้านบนผมก็จะเจาะให้เฉียงลงข้างล่าง เฉียงขึ้น ตรงนี้จะยากหน่อยเพราะว่าพื้นที่จำกัด คือผมคุมพื้นที่ให้มันอยู่เฉพาะ ในตัวเตาเนี่ย มันก็จะยากตรงที่ว่า ระดับรูน้ำมัน ที่จะเติมน้ำมันเนี่ย ถ้า มันต่ำมากมันก็จะต่ำกว่ารูเติมน้ำมันจะไม่เข้าระบบ ผมทำถังน้ำมันยาว เพื่อให้มันลงกับ ตัวแท่นของเตาเดิมเป็นแท่นสแตนเลสนะครับ แล้วตรงเนี้ยก็ บางท่านก็อาจจะตามเกลียว แต่นี้มี ท่านหนึ่งแนะนำว่าให้หาน็อต ตัวเมีย ตัวที่มันเกลียวเข้ากับไอ้วาล์วทองเหลืองได้นะครับ แล้วก็ มาเชื่อมใส่เลย แล้วก็เจาะรูตรงนี้ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ เบอร์นี้ ถ้าจำไม่ผิด รูก็ไม่ต้องเท่ารูน็อตหรอกครับ เพราะว่ายังไงน้ำมันก็ลง อันนี้ก็เป็นตัว ขารอง อันเก่าแล้วครับ ก็เป็นคู่กับสเตนเลสนั่นแหละ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเตานะครับ ออกแบบชิ้นส่วนเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาดูว่า ชิ้นส่วนมันมีอะไรบ้าง เอาที่ผมถือก่อนเลย อันนี้ก็ เป็น ปล่องลมกลางนะครับ ที่อยู่ในตัวเตา ผมใช้แบบตามเกลียว คือเหล็กมันมีอยู่อะท่อประปามีอยู่ ผม ผมก็ เอาตัวนี้นะครับมาดัดแปลงใช้ ต้องพันเกลียวหน่อย แล้วก็ตรงนี้ก็เพิ่มเป็น ร่ม บางๆขึ้นมา แล้วก็เจาะรู เจาะรูก็เจาะเฉียงๆนะครับ ผมวัดระยะห่างประมาณหนึ่งเซน อ่ะหนึ่งชิ้น ชิ้นที่สองโอ้สียังไม่แห้งดี ก็เป็น กระถางใส่น้ำมัน ของผมใหญ่ยักษ์ เพราะว่าผมเอาตามสัดส่วนของเตาเลย ก็ ถังใส่น้ำมันเนี่ยก็จะมีรูเติมน้ำมาโดยทำเป็นฝาปิดง่ายๆครับปิดทับไว้เฉยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นก๊อก รูก๊อก ก็ใช้วิธีการซื้อน็อต ตัวผู้ไอ้น็อตตัวเมีย มาแล้วก็ มาใส่ ที่มันเกี่ยวได้กับอันนี้น่าจะเป็น เอ็ม สิบสี่ นะถ้าผมจำไม่ผิด ก๊อกทองเหลืองก๊อกลม เสร็จเรียบร้อย เอ่อ ตรงนี้ก็เป็น อ่า มอเตอร์พัดลม อ่า ตัวแปลงพัดลม ถอดออกก่อน ก็เสียบธรรมดาไม่มีอะไร คือตรงเนี้ยมันมีรางของ ของถาดสไลด์สำหรับ อะไรก็ไม่รู้แหละของเตาตัวเนี้ย ก็เลยเอารางตัวเนี้ยเป็นแท่นแล้วก็เชื่อม จะเห็นว่าผมเชื่อม ขาขึ้นมา สำหรับรับตัวเตา แล้วผมก็เอาตัวเนี้ยวางบนราง เวลาใส่ก็เฉียงๆนิดนึง ขยับให้ได้ที่นะครับ แล้วก็ เข้าไป ถ้าจะให้สวยเดี๋ยวให้ เติมเทปพันเกลียวเข้าไป ก็ปิดแบบนี้เลยครับ มาดูดูในส่วนของ ของตัวนี้ก่อน ก็เนียนๆอย่างนี้เลย อันนี้สำหรับ built-in ตามที่เมียอยากได้ เดี๋ยวมาประกอบตัวเตา ครับส่วนของตัวเตาก็เป็นไปตามแบบที่ หลายท่านทำไว้เหมือนกัน ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเติมลม เติมลมแล้วก็ตัวนี้ตัวรับน้ำมัน จริงๆอ่ะผมกะเอาใส่ซ่อนข้างในให้หมดเลย แต่ว่าองศาที่จะรับน้ำมันเติมน้ำมันมันไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันมันจะไม่เข้าเตาผมก็เลยต้องต่อมารับข้างนอก เสร็จแล้วก็ทำเป็นขาเจาะรูสำหรับร้อยน็อตยึด เวลาประกอบก็ง่ายๆครับแย่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน็อตยึด สองสองตัว ก็ต้องเรียนว่ามันไม่ใช่ได้ที่ได้ทางทีเดียวเลย หรืออยู่หลายรอบเหมือนกันกว่ามันจะเข้าที่ โดยเฉพาะไอ้ตัวรับน้ำมันนี่แหละ ตอนแรกจะเอาเก็บ ซ่อนด้านใต้เพื่อไม่ให้อะไรโผล่มานอกเตาเลย ปรากฏว่าไม่สำเร็จ เพราะว่าองศาของ รูรับน้ำมันของตัวเตามันไม่ได้ ถ้าซ่อนข้างในเนี่ยน้ำมันมันจะไม่เข้าไป ก็เลยต้องยอม ตรงนี้ก็จะตรงนี้พอดี ก็เปิดก๊อก คือวาล์วตัวเนี้ยมันเป็นวาล์วสองทางจะเปิดลงเปิดล่างก็ได้ถ้าตรงก็คือเปิดเต็มที่ ถ้าขึ้นก็ปิดแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็ใส่ไส้ลมท่อลมกลาง ใส่เทปพันเกลียวหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ พันเกลียว แต่สำหรับท่านที่เชื่อมติดเลยก็ไม่เป็นไรครับเกี่ยวยาวไปเลย เอ่อ ข้อผิดพลาดของผมก็คือจะเห็นว่ามันไม่ตรงกลางไง ตอนเชื่อมท่อลมอะครับมันไม่ได้เอาตัวนี้ใส่ วัดระยะไว้ก่อน เลยเอียงไปหน่อย ไม่เป็นไร ทำเองใช้เองครับถ้าไม่ได้ผลก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ ส่วนพัดลมก็เสียบลงไปเฉยๆก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเอาพัดลมมาใส่ โลหรือพัดลมก็เป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้คงได้ลองเตากันละครับ ครับก็ถือว่าเรียบร้อย แก้ไขปรับปรุง ข้อบกพร่องและปัญหาต่างๆได้เรียบร้อย ตรงนี้ก็ เดี๋ยวสายเส้นนี้จะแกะกล่องแล้วก็ ต่อใหม่ให้ยาวขึ้นนะครับจะได้ไม่ต้องลากปลั๊กพ่วงมาใกล้ ตรงนี้ก็เป็นกรวยสำหรับรับน้ำมันที่จะจ่ายเข้าไปใน หัวเตานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวขาเตาเดิม ที่เป็นสแตนเลสแล้วเราแปลง วางทุกอย่างเข้าไปไว้ข้างใน